กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเอาของทั้งสี่ชิ้นนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูเนาะ ก็เป็นของในอีเวนต์ใหม่นะครับ ชื่อว่า Build It Play It นะครับ ก็มีความสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปเอาเนาะก็ง่ายมากๆเลย ก็อยู่ใน map Mansion of Wonder นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะก็เดินมาทางนี้ นะครับ แล้วก็เดินเข้าไปนะครับ มันจะมีปุ่มให้กดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนบังแป๊บนึงนะครับ แล้วก็กด Learn More นะครับ แล้วก็กด Redeem Code นะครับ ด้านล่าง แล้วก็ใส่โค้ดอันแรกนะครับ ก็มีชื่อว่า Things Go Boom นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นคำให้นะครับเผื่อใครเขียนไม่ทันเนาะ ก็ตอนนี้ผมก็ถ่ายเวลา6 ทุ่มนะครับ ก็ดึกมากๆเลย หลังจากนั้นให้กดรูปถูกนะครับนะแล้วก็จะได้แล้วนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นโค้ดมีชื่อว่า FX Artist นะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วกดรูปติ๊กถูกเลยนะครับ โอเค แล้วก็โค้ดต่อไปนะครับ ก็คือ Particle Wizard นะครับ ใส่เสร็จแล้วก็กดติ๊กถูกเลยนะครับ โอเค โค้ดต่อไปก็จะเป็น Boardwalk นะครับ เมื่อกี้ผมเขียนผิดเนาะ Boardwalk นะครับ แล้วก็กดรูปติ๊กถูกเลยนะครับ ก็ ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับการทำของทั้ง4ชิ้นนะครับ ก็สวยมากๆเลยนะครับ ในอีเวนต์ Build It Play It เนาะ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยเนาะ ก็คลิปนี้เพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวตอนเช้าที่ผมทำอีกนะครับ อาจจะมีของเยอะกว่านี้เนาะ ก็แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ